ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ โหราศาสตร์ 3 ระบบ plus ตอนนี้เราจะคุยถึงเรื่องดาวประเกษตรนะคะ เป็นดาวที่สถิตตรงข้ามกับตำแหน่งที่เป็นเกษตรนะคะ นี่คือจำง่ายๆนะคะ ดิฉันได้เรียบเรียงข้อมูลเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้แล้วนะคะ สำหรับ ประเกษตรภาษาอังกฤษเรียกว่า Detriment นะคะ หมายถึงดาวเคราะห์ที่สถิตอยู่ราศีตรงข้ามกับราศีดาวเคราะห์ดวงที่มีตำแหน่งเป็นเกษตรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ดาวอังคารเป็นเกษตรที่ราศีเมษ ดังนั้น ดาวอังคารจะมีตำแหน่งประเกษตรที่ราศีตุลนะคะ โดยลักษณะของดาวอังคารนั้นจะมีลักษณะเหมือนราศีเมษหรือคล้ายราศีเมษที่เราคุยกันไปตอนที่แล้วใช่ไหมคะ เมื่อดาวอังคารแสดงความเป็นเกษตรก็จะประจำอยู่หรือว่าครองอยู่ที่ราศีเมษ แต่เมื่อมาสถิตหรือครองอยู่ที่ราศีตุลนะคะ ก็จะมีลักษณะที่ตรงกันข้ามกับพฤติกรรมหรืออิทธิพลหรือความหมายของดาวอังคารนะคะ ดาวประเกษตรหมายถึงความไม่ยั่งยืนหรือว่าความอ่อนแอนะคะ ทีนี้ ดิฉันจะ ยกตัวอย่างให้ฟังว่าเมื่อเราเข้าใจลักษณะของตำแหน่งดาวที่เป็นประเกษตร ก็จะหมายถึงความอ่อนแอ ความเสื่อมนะคะ ความไม่จีรังยั่งยืน การขาดความสมบูรณ์หรือความไม่แน่นอนนะคะ ดังนั้นนี่คือความหมายของคำว่าประเกษตรนะคะ ดังนั้นเราก็จำเป็นจะต้องท่องจำอีกเช่นกันนะคะ แต่ว่าถ้าเมื่อเราท่องจำ ดาวเกษตรได้แล้ว เราจะจดจำประเกษตรได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดถ้าเราฟังคลิปเรื่องจักรราศีที่แบ่งออกเป็น 12 ราศี เมื่อเราเข้าใจ 12 ราศีเป็นพื้นฐานนะคะ ดังนั้นการจดจำเรื่องของดาวในตำแหน่งเกษตรหรือประเกษตรก็จะง่ายขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นถ้าเราคุยถึงเรื่อง ดาวที่มีอิทธิพลขอโทษค่ะ ดาวที่เกี่ยวข้องหรือหมายถึงความรักเมื่ออยู่ในตำแหน่งเกษตรนะคะ ก็จะทำให้เวลาที่เราพยากรณ์ดวงชะตา เราก็จะบอกว่า ท่านที่มีดวง ดาวที่เป็นเกษตรเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักก็แต่งงานกันแล้วก็จะอยู่กินกันอย่างครอบครัวมีความสุขมีความราบรื่นมีความแจ่มใสนะคะอยู่กันอย่างยั่งยืนอย่างเงี้ยนี่คืออิทธิพลหรือว่าความหมายของดาวเกษตรนะคะแต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่อง ดาวเกษตรที่อยู่ในตำแหน่งเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเราก็จะแปลได้ว่าผู้ที่มีดาวในเรื่องของดาวการเงินที่มีตำแหน่งพิเศษเป็นดาวเกษตรก็จะทำให้ท่านนั้นมีฐานะที่มั่นคงเป็นปึกแผ่นมีชีวิตที่สมบูรณ์เห็นไหมคะว่าการที่เรารู้ความหมายของดาวที่มีตำแหน่งพิเศษขึ้นมาจะทำให้เราพยากรณ์ได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นที่ประทับใจของลูกค้านะคะแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราได้ใช้ความรู้โหราศาสตร์ครบถ้วนในการที่เราจะนำไปพยากรณ์นะคะดังนั้น เรามาดูกันต่อไปว่าดาวในตำแหน่งประเกษตรมีอะไรบ้างนะคะ เราจะเรียงเหมือนเดิมนะคะเพื่อให้ท่านจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ดวงอาทิตย์เป็นประเกษตรที่ราศีกุม ดวงจันทร์เป็นประเกษตรที่ราศีมกร ดาวพุธเป็นประเกษตรที่ราศีธนูแล้วก็ราศีมีน ดาวศุกร์เป็นประเกษตรที่ราศีเมษกับราศีพิจิกนะคะดาวอังคารเป็นประเกษตรที่ราศีพฤษภแล้วก็ราศีตุล ดาวพฤหัสเป็นประเกษตรที่ราศีมิถุนและก็ราศีกัน ดาวเสาร์เป็นประเกษตรที่ราศีกรกฎนะคะดาวมฤตยูนะคะเป็นประเกษตรที่ราศีสิงห์ดาวเนปจูนเป็นประเกษตรที่ราศีกันนะคะดาวพลูโตเป็นประเกษตรที่ราศีพฤษภนะคะดังนั้นท่านที่ฟังคลิปที่ผ่านมากับคลิปนี้ท่านก็จะได้เห็นภาพแล้วค่ะว่า ดาวที่มีคุณสมบัติพิเศษหรือมีตำแหน่งพิเศษเป็นเกษตรและก็ประเกษตรนั้นหมายถึงดาวที่สถิตอยู่ที่ราศีใดแล้วก็วิธีการพยากรณ์สั้นๆของความหมายในเรื่องที่เรายกตัวอย่างให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะต่อไปเมื่อเราอัดคลิปในโอกาสต่อๆไปเราก็จะอธิบายในลักษณะ ชัดเจนกระชับรวมถึงการยกตัวอย่างเรื่องของการพยากรณ์สอดแทรกเข้ามามากขึ้นนะคะแต่ช่วงนี้เรากำลังปูพื้นฐานให้ทุกท่านดังนั้นการเรียนโหราศาสตร์อย่าลืมนะคะว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรียนพื้นฐานให้แน่นนะคะแล้วก็จะทำให้เวลาที่เราไปต่อยอดความรู้เราจะได้ความรู้ที่ แตกฉานในขณะเดียวกันการเรียนโหราศาสตร์ไม่ต้องไปแข่งกับใครนะคะดังนั้นดวงชะตาของทุกคนนะคะถูกกำหนดไว้แล้วว่าเมื่อเรียนโหราศาสตร์แล้วจะเรียนและประสบความสำเร็จอย่างไรสวัสดีค่ะ